สวัสดีค่ะ พบกับคำเงินฟาร์ม Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เราขายแม่พันธุ์ออกนะคะ เป็นแม่พันธุ์2สาย1ตัวแล้วก็แลนเรชเลือดร้อย1ตัวนะคะ อายุถ้าถึงวันนี้ก็6เดือนพอดีค่ะ เราขายไปให้กับทางหนองบัวลำพูนะคะ แล้วลูกค้าโทรมาบอกนะคะ พอไปถึงวันที่ขายไปวันที่3นะคะ วันที่7โทรมาบอกว่าหมูเป็นสัตว์นะคะ <laughs> เป็นสัตว์เร็วมากเลย6เดือนค่ะ เป็นสัตว์แรกแล้วนะคะ ที่ขายออก นี่ตัวที่2ที่มาจับไปนี่เป็น2สายนะคะ ที่อยู่ในคลิปตอนนี้ นี่2สายนะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ100ค่ะ100กว่าๆหน่อยๆไม่ได้ชั่งนะคะ กะเอา นี่ตัวที่ยกขึ้นจะเป็น แลนเดชเลือดร้อยค่ะ นี่ ตัวนี้เราขายออกไปที่ 17,000 นะคะ 17,000 บาท ถ้าเป็นเลือดร้อยถูกมากนะคะ ราคานี้ เพราะว่าปกติถ้าเราซื้อเข้ามาอายุ5เดือนเต็มจะอยู่ที่ 20,000 นะคะ ราคาสมัย10ปีที่แล้วนะ <laughs> เราซื้อมาจากเบทาโก บอกตามตรงหมู5เดือนค่ะ ที่เราซื้อเข้าถ้าเป็นแลนเลสเลือดร้อยตัวละ 22,000 นะคะ นี่ค่ะเราขายออกแบบถูกมาก อายุจะ6เดือน แถมเป็นแบบเอาไปแล้วเป็นสัตว์เลยนะคะ นี่ตัวที่2เป็น2สายนะคะแลนเลสลาดไว้ อายุเท่ากันค่ะ หมูชุดนี้ เกิดไล่เลี่ยกันค่ะ เอาไปแล้วเป็นสัตว์เลยนะ นี่ เราขายออก2สายตัวนี้อยู่ที่ 13,000 ค่ะ 13,000 บาท นี่ขายถูกที่สุดแล้วนะ บอกตามตรง เนี่ยค่ะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละที่เราขาย ถ้าปกติ2สายสมัยก่อนขายที่ตัวละ 10,000 บาทนะคะ อายุ5เดือน เลือดร้อยก็ 15,000 ค่ะ นี่เป็นราคาแบบมาตรฐานของเรานะ ไม่ใช่มาตรฐานของคนอื่น เราจะขายประมาณนี้ค่ะ ราคานี้ ไม่มากไปกว่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็แบบ ต้องโทรติดต่อสอบถามค่ะ มีเป็นช่วงๆนะ ไม่ได้แบบมีตลอด อันนี้ที่จริงเราแบบไม่ได้ตั้งใจจะขายออกนะคะ ตั้งใจแบบเก็บไว้ แต่มีเหตุจำเป็นนะคะ ต้องใช้เงินอะเนาะ <laughs> ก็เลยขายออกพอดีค่ะ เป็นช่วงที่แบบลูกค้าโทรมาสอบถามว่ามีไหมมีก็เลยแบบขายออกไปนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจโทรไถ่ถามนะคะ แล้วก็แบบมาอุดหนุน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคำเงินฟาร์ม Channel บนช่อง YouTube และคำเงินฟาร์มเพจบน Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ